ถ้าคุณจะต้องอยู่ในโลกที่ไม่มีเวลาไม่มีกฎเกณฑ์ชัดเจน แล้วก็มีความลึกลับเนี่ยซ่อนอยู่ทุกหลืบทุกมุมอย่างใน The Back Room โลกที่ผู้เดินทางทุกคนนะฮะจะต้องหาทางเอาตัวรอดจากความหลงไหล แล้วก็สิ่งแปลกประหลาด มันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่สามารถช่วยชีวิตคุณให้เอาตัวรอดจากในสถานที่แบบนั้นได้ นั่นก็คือน้ำอัลมอนด์ครับ น้ำอัลมอนด์ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มธรรมดา แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเอาตัวรอดใน The Back Room ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความสดชื่น รักษาอาการป่วยเล็กน้อย หรือแม้แต่การป้องกันภัยจากสิ่งมีชีวิตอันตราย น้ำอัลมอนด์จึงเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดคล้ายกับยาสามัญประจำบ้านที่คุณต้องรู้จักถ้าหากว่าคุณอยากเอาตัวรอด แล้ววันนี้ครับเราจะมาเล่าถึงของวิเศษสิ่งนี้กันครับ
ฉันติดอยู่ที่นี่นานเท่าไร ไม่มีใครไม่มีแสงไม่มีใครมา ทางออกมันอยู่ไหน หรือไม่มีเลยทุกครั้งที่ไป ฉันก็กลับมาอยู่ที่เดิม
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมในวันนี้เนี่ยรายการ Inside the Back Room นะครับ นิดนึงนะทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับ คือว่าฉากหลังมันอาจจะรกๆนิดนึงเพราะว่าพี่ก็กำลังเคลียร์ห้องอยู่นะครับยังไงก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกันนะครับทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศไม่พอทุกคนนี้นะครับ นอกจากที่เราจะมาได้มาเล่าเรื่องของเลเวลต่างๆใน The Back Room แล้วนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าถึงไอเทมอย่างหนึ่งที่ เฮ้ยไม่เคยเล่าถึงเรื่องนี้เรื่องของมันตรงๆเลย แต่ว่ามันไปโผล่อยู่ในแทบทุก EP ทุกเลเวลที่พี่ได้เอามาเล่าเลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือน้ำอัลมอนด์ครับผม น้ำอัลมอนด์เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเครื่องดื่มธรรมดาในโลกของเราใน Front Room ใช่ไหมครับ แต่ว่าในสำหรับใน The Back Room เนี่ยมันมีค่ามากเปรียบเสมือนกับทองคำว่าได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปรู้จักกับน้ำอัลมอนด์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับและถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ใครที่มีน้ำอัลมอนด์อยู่ใกล้มือนะครับ เอามาดูดกินนะครับ ระหว่างฟังพี่เล่าก็ได้นะครับไปพบกับน้ำอัลมอนด์กันได้เลยครับ คำถามแรกของทุกคนเลย น้ำอัลมอนด์คืออะไร ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ใน Front Room ของพวกเราเนี่ยน้ำอัลมอนด์ก็คือ น้ำที่ผลิตโดยบริษัทยุโรปที่มีชื่อว่า Victoria's Kitchen ในฝรั่งเศสครับ แต่ว่าสำหรับใน The Back Room นั้นน้ำอัลมอนด์ปรากฏขึ้นเองอย่างลึกลับ ขวดเหล่านี้เนี่ยจะโผล่ขึ้นมาแบบสุ่มในทุกเลเวลเลยครับ บางครั้งเนี่ยคุณจะเจอขวดนี้ในห้องที่ไม่มีใครอยู่ หรือซ่อนอยู่หลังวัตถุบางอย่าง ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือทำไมมันถึงมีอยู่มากมายที่นี่ ใน The Back Room นะครับน้ำอัลมอนด์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่รสชาติที่อร่อยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของมันเปรียบได้กับว่ามันมีพลังพิเศษอีกด้วยนะครับ นักเดินทางหลายคนบอกว่าหลังจากที่เขาได้ดื่มน้ำอัลมอนด์ใช่ไหมครับ พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าพวกเขามีชีวิตชีวา รู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล้วก็มีสมาธิจดจ่อมากยิ่งขึ้น รู้สึกมีพลังมากขึ้น แล้วก็ในบางครั้งนั้นยังสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยๆได้อีกด้วย รวมถึงน้ำอัลมอนด์นั้นยังมีความสามารถในการป้องกันผลกระทบจากสิ่งมีชีวิตอันตราย หรือพวก Entity ตัวอื่นๆได้ด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นน้ำที่สามารถแก้ไขได้สารพัดประโยชน์เลยและเผื่อทุกคนไม่รู้นะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าน้ำอัลมอนด์น่ะจริงๆมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ น้ำอัลมอนด์ใน The Backroom นั้นมันแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ เลย แล้วแต่ละชนิดเนี่ยก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปตามสีของมันเลยครับ ประเภทแรกนะครับ สีฟ้าเป็นสีที่พบได้มากที่สุดใน The Backroom ช่วยลดอาการบ้าแล้วก็อาการเสียสติของผู้เดินทาง แถมยังเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับ ความอึดแล้วก็ภูมิคุ้มกันให้กับนักเดินทางใน The Backroom ด้วย ต่อมาก็คือสีเขียวครับ เป็นสีที่พบได้บ่อยมากๆ แต่อาจจะไม่บ่อยเท่าสีฟ้าครับ ขวดสีเขียวนั้นมีคาเฟอีนแล้วก็แคลเซียมสูง แถมยังช่วยให้คนที่ดื่มนะครับ หรือว่านักเดินทางที่ดื่มเข้าไปเนี่ยรู้สึกตัวมีสมาธิแล้วก็ตระหนักสิ่งต่างๆ รอบตัวได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ และสุดท้ายนะครับ ขวดสีแดงครับผมเป็นชนิดที่เขาบอกว่ามันหาได้ยากมากที่สุดใน The Backroom เพราะว่ามันช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด แล้วก็ช่วยห้ามเลือด หยุดเลือด รักษาบาดแผลได้ด้วยครับ ตามบันทึกนะครับ บางแหล่งเนี่ยบอกว่ามันมีเพียงแค่ 5 ขวดเท่านั้นนะครับใน The Backroom หูหายากมากจริงๆครับ ใครที่บังเอิญไปเจอเข้านะครับ ถือว่าคุณเนี่ยโชคดีมากเลยนะครับ และน้ำอัลมอนด์เนี่ยใน The Backroom มันก็มีวันหมดอายุเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าคุณดันซวยนะครับ ไปดื่มน้ำที่มันหมดอายุขวดที่หมดอายุเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ เพราะว่าคุณจะมีอาการเหนื่อยล้าอ่อนแรง นอนไม่หลับ หรือแม้กระทั่งบางคนที่แพ้นะครับเป็นอันตรายถึงขั้นชีวิตเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในการดื่มเลือกดื่มขวดที่ยังไม่หมดอายุนะครับทุกคนทุกคนครับและนอกจากที่น้ำอัลมอนด์นะครับจะมีคุณค่าในเรื่องของการใช้เพื่อเอาตัวรอดนะครับ น้ำอัลมอนด์ใน The Backroom นั้นยังมีคุณค่าในเชิงเศรษฐกิจด้วย โดยขวดที่หายากนะครับสามารถใช้แลกเปลี่ยนเป็นของล้ำค่าของมีค่า หรือกลายเป็นสกุลเงินที่ยอมรับในหมู่นักเดินทางบางกลุ่มด้วย เรียกง่ายๆ คือแทบจะใช้มันนะครับแทนเงินเลยนั่นเอง สรุปแล้วนะครับน้ำอัลมอนด์ใน The Backroom นั้นมันไม่ใช่แค่เครื่องดื่มนะครับแต่มันเปรียบเสมือนกับยาสามัญประจำบ้านของใช้ติดตัว หรือผู้ช่วยสำคัญสำหรับคนที่เดินทางใน The Backroom ครับบางครั้งนะครับ ความหายากของมันเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตของนักเดินทางได้เลยนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่อาจหลุดเข้าไปนะครับ noclip เข้าไปใน The Backroom ไม่ว่าจะเป็นเลเวลไหนนะครับจำไว้ให้ดีเลยว่าเพื่อนที่คุณสามารถไว้ใจได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือน้ำอัลมอนด์วงเล็บขวดที่ยังไม่หมดอายุนะครับ แต่ก็ต้องระวังในการใช้นะครับ เพราะว่าความลึกลับของมันนั้นอาจทำให้คุณเนี่ยมีอันตรายเกิดขึ้นได้เช่นกันครับทุกคนครับและนี่คือเรื่องราวของน้ำอัลมอนด์นะครับ วัตถุหรือว่าไอเทมที่มีค่ามากๆใน The Backroom นะครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้อยากฟัง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องราวที่มันเป็นความลับลึกลับอะไรก็ตามใน The Backroom นะครับ นอกจากเลเวลต่างๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ อันไหนน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวไปเอามาเล่าให้ฟังครับผม ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะครับ แนะนำว่าใน front room อย่างพวกเราเนี่ยน้ำอัลมอนด์ก็มีประโยชน์นะครับ ลองไปหาน้ำอัลมอนด์มาดื่มดูนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะดื่มน้ำอัลมอนด์ตรงไหนเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีตะกร้าขึ้นตรงนี้ไหมนะครับ ลองกดน้ำอัลมอนด์ตรงนี้นะครับไปดื่มดูนะฮะอ่ะ Inside the Backroom วันนี้นะครับ แล้วก็พี่นะครับขอลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ
ฉันติดอยู่ที่นี่นานเท่าไหรไม่มีใครไม่มีแสงไม่มีใครมา ทางออกมันอยู่ไหน หรือไม่มีเลย ทุกครั้งที่ไป ฉันก็กลับมาอยู่ ที่เดิม